ทุกคนคะวันนี้ริต้ามารีวิวที่ โรงแรมไทยพาณิชย์
อืม ตะวันรอนเขาเรียกว่าตะวันรอน
ตะวันรอน
ใช่ ตอนนี้เรามาตอนนี้เรามาอยู่ที่
แต่ แต่
ศูนย์ฝึกอบรมตะวันรอน
แต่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  คนจะมาทุกคนนะจะมาที่นี่ไม่ได้
เพราะว่า
แค่ริต้ากับป๊าแล้วก็แม่จ๋า
เอ๊ะ ทำไมอะ
แล้วก็คนที่อยู่คนที่ทำงานไทยพาณิชย์
อืมเฉพาะครอบครัวธนาคารไทยพาณิชย์นะนี่ตรงนี้เขาเรียกว่า ศูนย์ฝึกอบรมตะวันรอนนะอยู่ตรงแถว ชายหาดบางเอ่อไม่ใช่บางขุนเทียนดิ เอ่อจอมเทียนอ่านี่นี่คือชายหาดที่เรียกว่าชายหาดตะวันรอนนะที่เขาเรียกว่าชายหาดตะวันรอนเพราะว่าอะไรรู้ไหมริต้า รู้ไหมเพราะว่า เพราะว่าตรงบริเวณตรงตรงนี้นะครับจะเป็นจุดที่
มันมืดตรงนี้
พระอาทิตย์เนี่ย ตกลง ตกลงมาเนี่ยสวยที่สุดในแถบพัทยาเลยนะฮะตรงนี้คือจุดที่สวยที่สุดของ ของพระอาทิตย์ตกนะครับเขาเรียกเลยแล้วก็เขาเลยเรียกว่า อ่าตะวันรอนนะฮะอ่าก็จะเป็นชายหาดส่วนตัวตรงนี้เลยเดี๋ยวเราพาไปดูกันว่ามีอะไรบ้างแต่วันนี้เราพักที่ห้องนี่ ห้องธรรมดาห้อง standard นี่ห้อง standard เป็นแบบนี้
แต่ห้องปู่ย่าจะใหญ่
นี่ อ่าเดี๋ยวเราพาไปดูห้องปู่ย่าด้วย
ใหญ่ ใหญ่มาก
อืมอันนี้คือห้อง ห้องที่เป็นห้อง standard นะเป็นห้องเตียง เตียงสองเตียงนะแต่เรามาชนกันนะ นี่แล้วก็ตรงนี้เป็นทิชชู่นะครับทิชชู่ยังเป็นของ เอส ซี บี เลย น้ำนะฮะ แล้วก็ห้องน้ำดูห้องน้ำ ห้องน้ำชื้อ ชื้อแล้วเป็น shower อย่างนี้ นี่นะครับนี่คือห้องน้ำอ่ะเดี๋ยวเราพาไปดูที่ห้อง ห้องสวีทนะว่าเป็นยังไงบ้าง อ่ะเดี๋ยวเรามาดูห้อง
ให้คนมา
มาดูห้องห้องสวีทนะ
ให้คนมาปาร์ตี้ห้องเราได้ไหม
ว่าเป็นยังไง อ่ะ เข้าไปดูก่อนดี
ได้ไหม
ไปดูห้องสวีทขอดูห้องหน่อยนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนี่ นี่ อ่ะลง YouTube อ่ะ
เอาของแม่ไม่ลง
อ่าเนี่ยนี่คือแม่นะครับ
นี่ของแม่ไม่ลงของแม่ไม่ลงไม่ลง
<laughs> นี่อันนี้คืออันนี้คือห้อง ห้องห้องสวีทนะแล้วตรงเนี้ยจะเป็นห้องรับรองนะนี่ ก็จะมี ตู้เย็นด้วยนะแล้วก็มีทีวีนะ อ่า
เอาไปถ่ายพ่อเหรอ
อ่านี่คือพ่อนะพ่อกำลังนอนเล่นอยู่นะ <laughs> แล้วมีปลาอยู่บนหัวด้วย นี่อันนี้คือห้องนอน ห้องนอนที่แบบมี partition กั้นตรงนี้เอาไว้นะแล้วก็มีทีวีด้วยทีวีมีสองเครื่องเครื่องนี้กับเครื่องข้างนอกนะ นี่แล้วตรงนี้ก็มีที่นอนอยู่ตรงนี้ ที่นอนเล็กๆที่นั่งนะที่นั่งเล็กๆอยู่ตรงนี้อ่าแล้วแอร์มีสองตัว อ่า แล้วดูย่ากำลังถ่ายรูปริต้าอยู่ ตรงนี้ก็จะเป็นที่แต่งหน้านะครับที่แต่งหน้า อ่าพาไปดูห้องน้ำบ้าง
ห้องน้ำมีสอง
ห้องน้ำ ห้องน้ำมีสองอันเหรอ มีห้องไหนบ้าง อ่ะพาดูห้องนี้หน่อย
ไม่ติดเดี๋ยวไอ้ตรงไป
ห้องนี้ อ๋อห้องนี้เป็นห้องชักโครก นี่ห้องชักโครกแบบนี้
เอาไอ้ตั้งมาถ่ายให้กูมา
ห้องชักโครกนะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นจุดที่มันเป็น walk in closet นะตรงนี้ตรงนี้ อืม แล้วก็มี กระจกกระจกนะ
ใช่
ส่วนฝั่งตรงนี้นะฮะก็จะเป็น ห้องน้ำนี่ห้องน้ำ ห้องน้ำ มี rain shower ตรงนี้อยู่ นี่อันนี้คือห้องสวีทนะครับ พาไปดูวิวกัน เป็นไงพ่อห้องใหญ่ไหม
เออห้องห้องห้องใหญ่ดี
ห้องใหญ่นะ อ่ะแม่ห้องใหญ่ไหม
ใหญ่
ใหญ่นะ แล้วดูระเบียงยัง
ทำไมนั่นดิ
ทำอะไรกัน
อินเทอร์เน็ตไม่ไม่เชื่อมต่อ
เฮ้ ย
ไม่เชื่อม
เอามาดูมาดูวิวบ้างดิมาที่นี่ให้ดูวิวทะเล
เออดูวิวดู
ข้างนอกไม่ได้ให้ดูอินเทอร์เน็ต
ดูดูเออก็จับอินเทอร์เน็ตให้แม่หน่อย
อ่า อันนี้ อันนี้ก็จะเป็นโซฟานะฮะแล้วก็ตรงนี้เป็นห้องวิวโอ้ยแม่วิวตรงห้อง ห้องปู่นี้ มองเห็นภูเขาด้วย อืม นี่วันนี้เราพาสมาชิกในครอบครัวนะครับ มาดูสถานที่ที่ตะวันรอนนะ อ่าก็เป็นที่ที่ป๊าเคยมาทำงานจัดกิจกรรมให้พนักงานนะครับ มาดูว่าตอนที่ป๊ามาทำตรงเนี้ยมันเป็นแบบไหนยังไงนะครับ อืม วันนี้ริต้าเขาลืมเอาชุดว่ายน้ำมานะครับ แล้วเขาก็บอกว่าเขาอยากเล่นน้ำมากเลยนะครับดูสิ นี่ไงเขามีแคมป์ตรงนี้ไง ใช่ อ่ะลงมาดูมาดูแมงกะพรุนไหม
โอ้โหถ้าเรา
หลายคน หลายคนสงสัยนะพูลวิลล่านี่คือเฉพาะห้องหรือเปล่าไม่ใช่นะคือทั้งหลังเลยเนี่ยทั้งหลังเลย นี่ตรงนี้มี คล้ายๆแบบ ที่ตีกอล์ฟด้วยนะ ใช่
อยากเล่นกอล์ฟ
อืม
อยากเล่นกอล์ฟ
อืม อยากเล่นหลายอย่างเลยนะ
อยากเล่นเทนนิสแล้วก็กอล์ฟ
โอ้โหตรงนี้สวยมากเลยนะเนี่ย
ทำไมเดินแล้วใบไม้บุบอ่ะ ทุกคนดูนี่นะ แล้วบุบ บุบ บุบอ่ะ ป๊าป๊าทำไม
ไม่รู้เหมือนกันว่า แต่ไม้กอล์ฟเมื่อกี้ดูสนามแล้วมันไม่ค่อย work ป่ะหรือยังไง
โอเคเออไม่เล่นดีกว่า
มาดูมาดูที่สนามก่อน
เขามีให้ยืมวางไว้เลยใช่ไหม
ใช่ เดี๋ยวพาไปดูสนามเทนนิสกันไป เอามาเข้ามาดู เดี๋ยวเราจะไปยืมไม้เทนนิสแล้วก็มาตี เอาไหมจะเล่นไหม
ตีไม่เป็น
ตีเป็นไหมแม่จ๋า
เคยเรียนอยู่
เคยเรียนอยู่
อ๋อ เป็นกับริต้าเหรอ
อืม ตีได้ไหม วิ่งกันเหนื่อยอ่ะ <laughs> เดี๋ยวให้แม่จ๋าตีกับริต้าก่อนแล้วกัน อืม อ่ะ แล้วตรงนี้ก็จะมีสนามบาสไม่ได้สนามบาสเรามีแป้นบาสด้วยนี่ มีแป้นบาส แป้นบาส ชุดบาส ชุด
ป๊าริต้าเห็นในคลิปใน
อืม
TikTok อ่ะมีคลิปหนึ่งที่ตลกมากเลยอ่ะริต้า
อืม
save ไว้ด้วยอ่ะมันอยู่ใน
อืม
เออโทรศัพท์ไม่จับเป็นบาร์อ่ะคือแบบฮุบแล้วก็
อืม แล้ว
เออว้าลองดูไหม
อืมอันนี้คือยิมนะครับ
หิวน้ำกินน้ำก่อนนะ
อืม นี่ ปลาทรายลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
อาค่ะลงไปทะเลเรียบร้อยแล้วนะ
แล้วตอนเย็นนี้นะฮะเราพาครอบครัวเรามากินข้าวที่ พัทยาปาร์คนะครับ นี่ ไปเดี๋ยวไปดูกัน เราก็ได้ดูวิวรอบสะพานเลยไงแม่
ไม่ได้ชอบดู
นี่ไงดูไปสิ
ไม่เอา
เนี่ยดูข้างล่างเนี่ยกระเช้าข้างล่างอ่ะ ฮะ ไม่เอาไม่ดู ไม่ดูอ่ะไม่ต้องดูก็ดูดูดูข้าวดูข้าวเดียว ดูข้าวเดียว
เอานี่ก่อนนี่ก่อน
เออ
มันหมุน
มันหมุนไง อืม ตอนนี้เราก็พามาที่พัทยาปาร์คเรียบร้อยแล้วนะ เออแล้วย่านะกำลังดูวิวนะดูวิวเกาะช้างอยู่ ว่าจะนั่งเรือไปเกาะช้างนะ ฮะ ไม่ไม่นั่งเรือไปนะ อ๋อ โอเค <laughs> นี่ ตื่นเช้ามาริต้ากิน ข้าวผัด อืม Say good morning Say good morning Good morning
ที่ปิด
ฮะ
ที่ปิด
Sleeping โอ้โห sleeping ไปด้วยกินไปด้วย สุดยอดเลย อืม อันนี้ก็คือ
ฮะ
แต่ละคนนะครับ
แล้วคนเข้ามากี่โมงนะคะคนมา
ปู่กินข้าวต้มไก่
ข้าวต้มทะเลข้าวต้มปลา
อ๋อข้าวต้มปลา
ก็จะกินข้าวต้มทะเล
รถเขาเขามาสาย
ปลาไซกินแต่ข้าวต้ม ไม่ได้กินข้าวต้มทะเล ส่วนย่า
อืมไม่เอาไม่
ย่า
ไม่เอาไม่เอา ไม่เอา
อ่าย่ากินข้าวต้มอะไร
ไม่เอาไม่เอา
กินข้าวต้มอะไรข้าวต้มไก่อ๋อ
ต้มไก่ ไก่ลูก
ทำไมอ่ะ
ไม่มีกัน
เดี๋ยวให้ใส่ฟันก่อนค่อยถ่าย
อ่า
มองไม่เห็นแล้วค่ะริมฝีปาก
อืม
อืมอืมไม่เอา
มาปิด
ไม่เป็นไรแม่ไม่มีใครดูแม่หรอก
ไม่เอาไม่ต้องถ่าย
ไม่ได้ถ่ายแล้วเนี่ยเออ อ่านี่ก็บรรยากาศนะครับมี คนมาเข้าร่วมเยอะแยะเลยนะครับ
ย่าร้องนะ ป๊าป๊ายี่หรอก เดี๋ยวเขามองเลย เร็ว
โอ้
โอ้โห
โอ้ย
สุดยอดอ่ะ
อืม
ถึงตรงนี้ยังไม่ได้เลยนะ เดี๋ยวมันลด
โอเคโอเคโอเคได้ได้ได้แต่ให้ถึงตรงนั้นนะ
อืมให้ถึงตรงสีเหลือง
โอเคโอเค ได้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 เยี่ยมมาก ถือว่าโอเค
อืม
สับปะรดอร่อยนะ
ย่า
ต้องไปให้ถึงตรงนั้น
ย่า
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 แล้วก็ระยะ
จับมือหน่อย
ย่า
อืมจับมือ
ระยะประมาณ
มือย่าหน่อย
ตอนนี้เฉลี่ยประมาณ
แม่
ครึ่งชั่วโมง
อืม
โดนย่าแกล้งกันแล้ว
ไม่อยากเอาเรือ
จับมือปู
อ่ะตรงนี้มีอะไรบ้างครับ มีชิงช้า เฟียว
นั่งได้นะ
นั่งได้นะสำหรับผู้หญิงเอ้ยผู้ใหญ่เอ้ยผู้สำหรับเด็กแล้วผู้ใหญ่นั่งไม่ได้
ไม่ผู้ใหญ่นั่งได้เมื่อกี้ใกล้ก็เห็นผู้ใหญ่นั่ง
จริงเด้
อือหือ
พังเลยอย่างเงี้ย
อืม ป้าชายลุงติ่งป๊าป๊านั่งแล้วพังเลย
อืม
ตลกแล้วป้าสายออกจะเบาหวิว
อืม
ป้าสายเบาหวิวป้าสายนั่งได้
งั้นโอเคงั้นป้าชายลองงั้นป้าชายถอดรองเท้า
ใช่ไหม เออ มันเป็นสำหรับเด็ก ผู้ใหญ่เขาไม่ให้นั่ง
ใช่ ใช่
อืม นี่นั่งนั่งดูทะเลใช่ไหมครับ
ดูนี่สิ
โอ้โห สบายใจเฉิบเลยนะ อืม อ่ะ bye bye ปิดคลิปนะ
ไม่ยังไม่บายบายปิดคลิป
ทำไมอ่ะ
อยากอยู่กับเพื่อนๆก่อน
อยู่กับเพื่อนๆก่อน อยู่กับป้าไซก่อน
อยู่กับ
ไอ้
อืม
เป็นยามที่นี่ก็สบายดีเนาะ <laughs> มองทะเล
เราใช้เวลาในการพักผ่อนอยู่ที่นี่สักระยะหนึ่งนะครับ ก็มาดูวิวทะเลกันนะครับ อ่าแล้วหลังจากนั้นเองก็ ถ่ายรูปร่วมกันนะครับ หนึ่ง สอง สาม